สวัสดีทุกท่านครับ Shock Shop มาแล้วครับ วันนี้จะเป็น Edifice นะครับของ Casio นะฮะก็จะเป็น EFR 574D นะครับ P1A ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ลองกดเล่นนะฮะนั่งเล่นอยู่กับเขาอยู่สักพักใหญ่ๆหนึ่งเนี่ยนะฮะก็พบว่าชอบมาก <laughs> มีเรือนไหนที่เอามารีวิวแล้วไม่ชอบบ้างไม่มีนะครับ เพราะส่วนใหญ่เลือกหยิบนาฬิกามารีวิวเนี่ยมีแค่2อย่างก็คือรุ่นที่ตัวเองชอบ ผมไม่ได้สนใจรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะก็คือแบบรู้สึกว่าแค่ชอบอ่ะชอบรุ่นนี้กับ2ก็คือมี พี่ๆอยากจะให้รีวิวรุ่นนี้แล้วมีอยู่พอดีก็จะหยิบมารีวิวให้ได้เลือกจากแค่2อย่างเท่านั้นไม่ค่อยโฟกัสว่ารุ่นไหนจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ไม่เกี่ยว <laughs> ประมาณนั้นนะฮะไม่ได้เน้นเรื่องของกระแสสินค้าใหม่สักเท่าไหร่จะเน้นในส่วนของความชอบแล้วก็รีวิวแบบสไตล์บ้านๆมากกว่านะครับก็วันนี้เนี่ยหลังจากลองเล่นนะฮะอย่างที่บอกคือค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับทุกอย่างเลย ที่เป็นเรือนนี้ ทั้งวัสดุดีไซน์น้ำหนักนะฮะลองใส่ลองเล่นลอง ใช้งานฟังก์ชันเขาดูแล้วเนี่ยโอ้โหดีกว่าที่คิดมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาแบบเต็มๆก่อนนี่ฮะ หน้าปัดสีดำนะฮะแล้วก็ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความสปอร์ตคลาสสิกนะฮะอาจจะมี moment แบบย้อนยุคหน่อยๆนะฮะแต่ว่าก็ยังคงความสปอร์ตไว้สายนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นการขัดแบบ กึ่งเงากึ่งด้าน นะฮะกึ่งเงากึ่งด้าน แบบนี้ก็เป็นสายทรงยอดฮิตนะฮะแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของ Edifice นะฮะมี micro adjust มาให้นะครับก็ตัวล็อกเนี่ยจะเป็นล็อกแบบ3ทบแบบนี้นะครับซึ่งมันใส่ง่ายเวลาใส่ข้อมือแล้วใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้ง่ายนะครับเราถอดออกเราสวมข้อมือแล้วก็เราก็กดล็อกได้เลยและนี่ก็คือลักษณะของการล็อกนะฮะ ฝาด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเป็นสแตนเลสนะครับด้านข้างเนี่ยนะฮะตรงเคสเนี่ยนะครับตัวเรือนเลยนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจะใช้สแตนเลสแบบขัดเงาๆนะฮะข้อเสียคือเวลามันโดน รอยนิ้วมือครับมันจะเป็นรอยได้ง่ายเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ มีโลโก้ Edifice นะฮะขัดเงานะครับความหนาเนี่ยไม่หนามากนะครับเนี่ยไม่หนาแล้วก็ไม่ได้บางมากถือว่าเป็นนาฬิกาที่พอดีพอดีนะฮะปุ่มกดนะครับนี่ก็จะคล้ายๆกับ กระบอกสูบของเครื่องยนต์นะครับเนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความ สปอร์ตคลาสสิกนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะค่อนข้างดูเป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับทุกอย่างเลยสวยมากนะครับหน้าปัดก็มีความพอดีนะฮะมีการ วางตำแหน่งของ โครโนกราฟไว้ตัว sub เนี่ยนะครับ วงกลมเล็กๆด้านในเนี่ยชัดเจนสวยงามแล้วก็ มันดูแล้วมันไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งครับมันดูค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้รีวิวจากความรู้สึกจริงๆนะครับความชอบนะฮะดูสิ คือพอกว่าจะหยิบมาถ่ายได้เนี่ยมันก็ชอบแล้วไง <laughs> ถึงจะหยิบมาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเห็นว่ามีฟังก์ชัน tachymeter ด้วยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของเหมือนคล้ายๆมาตรวัดความเร็วอ่ะ วัดความเร็วจากวัตถุจากที่หนึ่งจากจุด A ไปจุด B อย่างเงี้ยแต่ไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจในเรื่องของตัวเลขนิดนึงนะครับก็สามารถที่จะลองใช้งานลองเล่นดูได้แต่เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะลองกด chronograph ให้ดูว่าใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับหน้าปัดด้านบนด้านขวานะฮะเป็นโลโก้ Edifice นะครับมีช่องบอกวันแล้วก็วันที่มาให้เห็นไหมดูง่ายชัดเจนนะครับก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเนื่องจากว่าหน้าปัดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับถือว่าค่อนข้างพอดีมากๆนะครับแล้วก็ หน้าปัดที่เป็นซับเนี่ยจะทำหน้าที่จับเวลานะครับราคาแนะนำขาย นะฮะราคาแนะนำขายของรุ่นนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 6,900 บาท เฮ้ย 6,900 แต่ตอนนี้เนี่ย Shock Shop Thailand ไว้โฆษณาก่อนมีลดอยู่ 20% นี่เหลือราคานี้เลย เหลือราคา 5,520 บาทแวะก่อนใครอยากได้ก็ติดต่อมา <laughs> นะครับนะฮะส่วนลดต้องบอกก่อนว่าส่วนลดแต่ละช่วงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับบางช่วงลด 5% ลด 10% แต่มันมีส่วนลดตลอดแหละพูดกันตรงๆแต่เพียงแต่ว่าลดแค่ไหนแค่นั้นเองซึ่งถ้าลดเกินแบบ 15% ไปแล้วนะถือว่าลดเยอะแล้วนะฮะ อ่ะกลับไปที่นาฬิกากันต่อนะครับขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ 42.3 มิลลิเมตรแบบไม่รวมเม็ดมะยมเห็นไหมพอฟังไซส์หน้าปัดแล้วกับดูกับในหน้าจอมันก็โอเคมันก็ล้อกันถือว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเป็นนาฬิกาผู้ชายแบบ ทรงทั่วไปหนาก็ประมาณหนึ่งไม่ได้หนามากน้ำหนัก146 กรัมนะฮะก็กลางๆอีกไม่ได้หนักไม่ได้เบาตัดออกก็เบากว่านี้อีกนะครับวัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็นสแตนเลสเป็นโลหะนะฮะกันน้ำลึกอยู่ที่ 10 บาร์หรือว่า 100 เมตรเหมือนเดิมซึ่งก็ถือว่าโอเคละสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนาฬิกาแบรนด์ Edifice เนี่ยนะครับก็เป็นของ Casio ส่วนใหญ่เขาจะกันน้ำลึกอยู่ที่ 100 เมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้เกินพอในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ100 เมตรก็คือระดับความลึกครับแรงดันที่น้ำมันจะสามารถเข้าไปได้นะฮะก็ถ้าเทียบกันง่ายๆก็คือถ้าฝนตกฝนอะไรเนี่ยมันไม่เข้าอยู่แล้วนึกออกปะ มันไม่เข้าอยู่แล้วนะครับอายุการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะใช้เครื่อง 5226 นะครับตัวเครื่องจะไม่ค่อยเหมือนรุ่นอื่นเท่าไหร่ <laughs> ตัวเขาเองก็มีแค่3สีนะครับก็จะใช้ถ่านเนี่ย SR927W เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยนะครับนับตั้งแต่วันที่ผลิตเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ5ปีด้วยกันนะครับก็ตัวถ่านสามารถใช้ ถ่านแบรนด์อะไรก็ได้นะครับจริงๆแล้วอยากจะแนะนำเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ แต่ให้ใช้ถ่านเบอร์นี้นะครับถ้าใช้ถ่านที่มันไม่ตรงกันแค่ลงล็อกเนี่ยไม่แนะนำนะครับมันอาจจะทำให้ดีดแล้วก็เครื่องด้านในเนี่ยเสียหายได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนจริงๆแนะนำว่าให้เลือกเป็นช็อปหรือไม่ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วกันนะครับแล้วก็แบต5ปีเนาะนะฮะกระจกนะครับหน้าปัดเนี่ยก็เป็นกระจก mineral นะครับก็กันรอยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นจะเป็นแบบกันรอยเหมือน sapphire แบบ 99% ขนาดนั้นนะครับฝาหลัง จะเป็นแบบสกรูล็อกนะครับจะเป็นหมุนจะเป็นแบบหมุนนะหมุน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 ออกนะครับถ้าใช้นานๆก็อาจจะมีฝืดหน่อย <laughs> นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็มีฟังก์ชันมาตรวัดความเร็วหรือว่า tachymeter มาให้นะครับแล้วก็คุณสมบัติข้างในของตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน chronograph หรือว่าจับเวลานะฮะจับเวลานั่นเองนะครับความแม่นยำของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่บวกลบ20วินาทีต่อเดือน บวกลบ20วินาทีต่อเดือนถือว่าค่อนข้างทำได้ดีมากนะครับนาฬิกาควอตซ์เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของ ความแม่นยำของเวลาเนี่ยอันนี้ก็คือเขาดีอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็บอกเวลาแบบปกติทั่วไปแต่ไม่ปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเข็มสีเหลืองเนี่ยนะครับ คล้ายๆเข็มวินาทีที่เป็นยาวๆสีเหลืองเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ไว้จับเวลาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นวินาทีนะครับเข็มวินาทีจะอยู่ด้านล่าง เห็นไหม ที่กำลังขยับเนี่ยติ๊ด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 ตอนนี้เข็มวินาทีจะอยู่ข้างล่าง30วิ60วินะครับแล้วก็สำหรับช่องด้านบนกับช่องด้านซ้ายเนี่ยจะทำหน้าที่จับเวลาแล้วก็เข็มสีเหลืองก็ทำหน้าที่จับเวลาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือเขาจะมีเส้นนำสายตาเห็นไหม แบบจุดโฟกัสของนาฬิกาเรือนนี้จุดโฟกัสของเขาเลยนอกจากขอบ bezel แล้วนะเพราะส่วนใหญ่ เวลาเราดูนาฬิกาเราเห็นนอกจากหน้าปัดที่มันโดดเด่นขึ้นมาก็จะดูตรงขอบเนาะ ขอบ bezel แบบไหนสวยไหมอะไรเงี้ยจะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรง sub เนี่ยนะครับจะมีเส้นแบบขีดอย่างเงี้ย เส้นแบบดึงสายตาให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันดูแบบ ดูสะดวกดูง่ายแล้วก็ทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่เขาเลือกใช้เป็นสีขาวบนหน้าปัดที่เป็นสีดำ ถ้าสีอื่นถ้าเป็นสีน้ำเงินสีเขียวก็ใช้สีขาวเช่นเดียวกันนะเพราะมันเป็นสีเข้มแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปัดสีดำเห็นปะ เห็นปะสวยดูดีสปอร์ตคลาสสิกสวยงามลงตัวสุดๆเลยทุกคนครับ แวะกลับไปที่ขนาดหน้าปัดนิดหนึ่ง ด้วยขนาดหน้าปัดนะครับรวมขอบนะไม่ใช่แค่หน้าปัดรวมขอบตัวเรือนเนี่ยนะฮะ43 มิลเนี่ย สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่มากๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบ นะข้อมือใหญ่มากนะผมย้ำว่าข้อมือใหญ่มากเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูเหมือนจะเล็ก แต่ถ้าเทียบกับนาฬิกาอื่นๆนะครับนาฬิกามาตรฐานทั่วไปเนี่ยไซส์43ถือว่าพอดีอย่างผมข้อมือ17เนี่ยผมว่าไซส์เนี่ยพอดีกับข้อมือนะครับ ในส่วนของดีไซน์ข้างนอกนะครับการตัดสแตนเลสนะฮะตัวเครื่องตัวถังเขาเนี่ยตรงเคสเนี่ยด้านนอกเนี่ยนะครับก็ไม่มีความคมนะมองดูเหมือนจะคมแต่ไม่คมเลยนะครับแล้วก็ ดูดิตัดออกมาให้แบบ สวยอ่ะเนี่ยให้ดูหน้าตาแบบนี้เห็นปะอ่ะนี่แบบนี้ สวยดีไซน์ดีเหลี่ยมมุมต่างๆค่อนข้างเข้ากับตัวนาฬิกาแล้วก็หน้าปัดแล้วก็สายมากๆนะครับไล่ลงไปเนี่ยสวยงามมากๆดูสิ เห็นปะ สวยมากสวยมากดูแบบ สปอร์ตคลาสสิกสุดๆเลยทุกคนนะฮะ นี่อ่ะ นอกจากเส้นนำสายตานะครับที่เป็นเส้นนำสายตาโคตรเท่เลย <laughs> ที่เป็นขีดยาวๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเข็มสีเหลืองที่โดดเด่นขึ้นมานะครับก็จะคือทำหน้าที่เป็นการจับเวลาซึ่งจะเดินเป็นวินาทีเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับก็ลองกดก็ขวาบนอย่างนี้ปั๊บ โครโนกราฟนะครับ เขาจะเดินไปเรื่อยๆจนครบ1นาทีนะฮะเข็มข้างบนก็จะกระดิก1ขีดก็คือ1นาทีจนวนกลับไปอีกรอบ ก็จะครบ1ชั่วโมงเข็มตรงนี้ก็จะกระดิกไป1ขีดก็คือ1ชั่วโมง นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครโนกราฟที่ค่อนข้างออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายเพราะต้องยอมรับว่านาฬิกาโครโนกราฟส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูยาก ใช้ยากหน่อยนึงนะฮะคือมันไม่ได้ใช้ยากหรอก <laughs> เราเข้าใจแต่เหมือนจะยากแต่เรื่องนี้ดูง่ายไปเลย ใช้งานง่ายไปเลยแต่อาจจะสับสนหน่อยเพราะว่าเข็มวินาทีมันอยู่ข้างล่าง <laughs> นั่นเองนะฮะดูสิอ่ะทีนี้เราจะ reset เรากดหยุดได้แล้วก็กด reset ปั๊บนี่เขาก็จะ reset กลับมาที่เดิมนั่นเองนี่คือการใช้งานฟังก์ชันโครโนกราฟของรุ่นนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูแล้วกันนะฮะจะได้นึกภาพออกว่าหน้าปัดขนาดนี้มันจะประมาณไหนเห็นไหมมันใส่ง่ายแกะปุ๊บ แล้วตัวล็อกกดตรงนี้ด้วยนะ ปั๊บ หงายข้อมือมา อ่ะนี่เห็นไหม ด้วยดีไซน์ของเคสนะครับมันจะออกโค้งๆหน่อยพอเวลาใส่ข้อมือแล้วมันก็จะรับกับข้อมือได้ดีมากน้ำหนักพอดีมากหน้าปัดพอดีมากพอดีกับผมมากๆเลยนี่ <laughs> นะฮะนี่ดูสินะครับ สวยนะครับทุกคนสวยเลยข้อมือ17เซนนะครับย้ำอีกนิดนึงเห็นไหม สวยมากแล้วหน้าปัดเนี่ยมันไม่ได้เล่นแสงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานที่แดดจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าดิบๆอ่ะ ดูได้ง่ายดูได้ชัด marker ก็เข้ากับหน้าปัดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปแต่เข็มดูค่อนข้างยาวเนาะ ดูเข็มดิเข็มนาทีเข็มชั่วโมงยาวยาวแต่ไม่ได้ใหญ่มาก ดูฮะ โอ้สวยไม่เงาเกินไม่ด้านเกินผมว่าเข้ากับผู้ชายที่ชอบอะไรที่มัน ง่ายๆแต่ขอความเป็นสปอร์ตนิดนึงยังมีความเป็นผู้ชายอยู่เนาะ ดูดิอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของแสงสว่างครับ lume เขานิดนึงนะ ว่าจะขนาดไหน ประมาณนี้ผมใช้มือช่วยแล้วกันฮะ ก็มีทุกจุดนะฮะ marker ก็มีปลายเข็มก็มีก็สว่างระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สว่างมากดู แต่ถ้าผมปิดไฟอาจจะชัดกว่านี้ก็ได้ ก็ถือว่าถ้าสมมติดูจริงๆมองเห็นนะมองเห็นแต่คงจะไม่ได้เก็บความสว่างไว้นานเท่าไหร่เพราะจริงๆมันก็ต้องโดนแดดอะเนาะโดนไฟธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเยอะมากนี่ผมถ่ายกลางคืนด้วยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างดีนะครับยิ่งราคาแบบตอนนี้เหลือ 5,000 กว่าบาทดีมาก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหานาฬิกาที่เป็นค่อนข้างลำลองสปอร์ตคลาสสิกรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ลองเอาไปตัดสินใจหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฟังก์ชันที่ผมรีวิวรวมถึงวัสดุแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะครบถ้วนประมาณนี้ ยังไงก็ข้อมูลตรงไหนที่ไม่ถูกต้องผิดพลาดตกหล่นนะครับคอมเมนต์คุยกันได้เลย ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ